เราจะได้ร่วมฟ้อนไปตัวกันนะเจ้า ในบริเวณด้านหน้าของลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ก่อนที่เราจะได้ทราบผลคะแนนของการบันทึกสถิติโลกการฟ้อนเล็บนะเจ้าแบบอัตลักษณ์ แบบคุ้มเจ้าหลวงพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ซึ่งเป็นการบันทึกสถิติโลกลงใน Guinness Book หรือ Guinness World Record ในครั้งนี้นะเจ้าเดี๋ยวแหมสักกำหนึ่งเราจะได้รับทราบผลของการตัดสิน และสำหรับช่วงนี้เพื่อเป็นการรอผลการตัดสินนะเจ้าเราจะได้ไปชมความสวยงามของท่วงท่าการ บิดโบบานแล้วก็ตั้งวงพร้อมทั้งทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเรียนเชิญเจ้า
เอาละครับอดใจรอกันแหมสักกำหนึ่งนะครับ เราจะได้รับชมการฟ้อนนะครับซึ่งในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ที่จะได้ร่วม ฟ้อนไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับหมู่เฮากุคนนะครับในเชียงใหม่นะครับและก็จังหวัดใกล้เคียงที่มีโอกาสได้รับชมนะครับภาพที่สวยงามในครั้งนี้
เจ้าแล้วก็ยังมีทางด้านของ บุคคลสำคัญนะเจ้าในหลากหลายหน่วยงานแล้วก็องค์กรหัวหน้าส่วนตยที่ได้ร่วมฟ้อนตยนะเจ้าบริเวณด้านหน้าของ ลาน พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ในครั้งนี้ไปพร้อมๆกับท่านประธานนะเจ้า ขอเสียงปรบมือให้กับนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะซึ่งท่านได้ร่วมฟ้อนเล็บกับเราในครั้งนี้แต่ท่าน